จะขอกลับมาพูดถึงในส่วนของงานวิชาการอีกครั้งนะคะ ในส่วนของงานวิชาการก่อนที่คุณครูจะออกปภ.ให้นักเรียนได้นะคะ ก็จะต้องมีการกำหนดค่าต่างๆอยู่อีก2ส่วนที่เป็นค่าหลัก ให้ทุกท่านนะคะ คลิกเข้าไปที่ระบบงานวิชาการค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ให้ดูที่หัวข้อ 5.15 นะคะ ชื่อเมนูว่ากำหนดเกณฑ์การจบในแต่ละระดับชั้น กำหนดเกณฑ์การจบในแต่ละระดับชั้น คลิกเข้าไปเลย1ครั้งนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วจะเห็นว่ามีภาคเรียนอยู่ทั้งหมดที่เราได้ทำการเปิดไว้นะคะ ให้เลือกภาคเรียนที่จะออกปภ.เป็นหลัก ให้เลือกภาคเรียนที่เราจะออกปภ.เป็นหลักนะคะ หลังจากนั้นคลิกตรงคำว่าเลือกค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้ว สำหรับโรงเรียนใดที่มีข้อมูลแล้ว เดี๋ยวก็ดูตามไปนะคะว่าถูกต้องหรือไม่ แต่สำหรับโรงเรียนใดที่ยังไม่มีข้อมูลให้ทำตามขั้นตอนนี้เลย เริ่มตั้งแต่คลิกตรงคำว่าเพิ่มข้อมูลนะคะ ตัวหนังสือสีน้ำเงินเช่นเดิมค่ะ คลิกเข้าไป1ครั้งคำว่าหัวข้อนะคะคำว่าหัวข้อหมายถึงหัวข้อเกณฑ์การจบ ของนักเรียนที่จะแสดงผลในปภ.นะคะ นั่นหมายความว่า เกณฑ์การจบอย่างเช่น ที่กระทรวงได้กำหนดไว้นะคะ คือข้อที่1ผู้เรียนเรียนรายวิชาพื้นฐานจำนวน 5,040 ชั่วโมง และรายวิชาเพิ่มเติมจำนวน 240 ชั่วโมง ให้คุณครูนะคะ คีย์ข้อมูลเข้าไปเลยตามที่กระทรวงได้กำหนดไว้นะคะ เดี๋ยวจะคีย์เป็นตัวอย่างให้ดู1ข้อนะคะ เมื่อคีย์ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เลือกช่วงชั้นหรือระดับชั้นนะคะ สำหรับกรณีนี้จะขอเลือกเป็นช่วงชั้นที่2ก่อนนะคะ ในการแสดงตัวอย่าง เพราะว่านักเรียนที่จะจบก็คือนักเรียนชั้นป.6 การแสดงผลก็เลือกเป็นลำดับที่1 ถัดมานะคะ จะสังเกตได้ว่าเมื่อเราเลือกช่วงชั้นแล้วผลที่แสดงนะคะ ก็จะเป็นระดับชั้นตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ หากต้องการรู้ว่าถูกต้องหรือไม่ก็ให้คลิกคำว่าแก้ไขเพื่อกลับไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ กดบันทึกได้นะคะ หลังจากนั้นก็ให้เพิ่มข้อมูลจนครบนะคะ ตามที่กระทรวงได้กำหนดไว้ และเมื่อใส่ข้อมูลจนครบทั้ง 5 ข้อนะคะ ในช่วงชั้นที่ 2 หากคุณครูบอกว่า แต่ถ้าเด็กคนนี้ไม่ได้เรียนอยู่ในช่วงชั้นที่ 2 จะทำอย่างไร และเด็กจะต้อง ย้ายโรงเรียนนะคะ คุณครูก็สามารถเพิ่มข้อมูลนะคะ ใส่รายละเอียดเหมือนเดิม เพียงแต่เลือกช่วงชั้นให้ตรงกับเด็กที่เรียนนะคะ เพียงเท่านี้คุณครูก็จะได้เกณฑ์การจบของแต่ละ ในแต่ละระดับชั้น แล้วก็ในแต่ละช่วงชั้นนะคะเมื่อกำหนดเกณฑ์การจบเรียบร้อยแล้ว อีกส่วนหนึ่งที่จะต้องกำหนดนะคะ ก็คือในส่วนของ คำอธิบายระดับผลการเรียนนะคะ ให้คุณครูนะคะ มาคลิกที่ระบบงานวิชาการ หลังจากนั้นนะคะ ให้คุณครูมาเลือกที่เมนู 5.16 ค่ะ ชื่อเมนูว่ากำหนดคำอธิบายระดับผลการเรียน คลิกเข้าไปเลยนะคะ 1 ครั้ง หลังจากนั้นก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ตัวระบบจะลักษณะง่ายๆ แล้วก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะคะ ก็คือเลือกเมนู เลือกภาคเรียนหรือปีการศึกษานะคะ หลังจากนั้นก็เพิ่มข้อมูล แล้วก็เช่นเดียวกันนะคะสำหรับโรงเรียนใดที่มีข้อมูลแล้วก็ลองตรวจสอบดูว่าข้อมูลที่เราทำไว้นั้นถูกต้องหรือเปล่า และสำหรับโรงเรียนใดที่ยังไม่มีข้อมูลนะคะ ก็ให้ทำตามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะคะ คลิกเพิ่มข้อมูลนะคะ หลังจากนั้นให้คุณครูนะคะ ใส่ในส่วนของคะแนนก่อนว่าคะแนนที่เราจะกำหนดจะเป็นค่าเท่าไหร่ ก็คือคะแนน 80 ถึง 100 ระดับผลการเรียนก็เป็นเกรด 4 นะคะ ความหมายในที่นี้ก็คือคุณครูก็สามารถเอาเกณฑ์ค่ะ ที่ทางกระทรวงได้กำหนดมาตั้งไว้ได้เลยนะคะ เอามาคีย์ใส่ตามช่องนี้ เป็นลำดับที่ 1 นะคะ ถัดมาก็เป็นลำดับที่ 2 คะแนนก็คือ 75 ถึง 79 นะคะ ระดับผลการเรียนคือ 3.5 ความหมายนะคะก็คือดีมาก เลือกระดับหรือช่วงชั้นเหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นคุณครูก็คีย์ให้ครบนะคะ ทั้ง 8 เกณฑ์ เมื่อกำหนดเกณฑ์ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะตามนี้ คุณครูก็ลองดูนะคะว่าได้ข้อมูลเหมือนต้นแบบที่กำหนดให้ดูเป็นตัวอย่างหรือไม่นะคะ ถ้าหากว่าได้ข้อมูลที่เป็นลักษณะนี้แล้วนะคะ ให้ทุกท่านคลิกกลับเข้าไปที่ระบบงานวิชาการอีกครั้งหนึ่งค่ะ